โอ้ยลีลามึงเนาะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าระวังโดนเซ็นเซอร์นะครับ โดนไปแล้วครับ ไม่ทันแล้วเดินเตะเซ็นเซอร์กันมันเลยครับทีมงานกู อ้าวพร้อม1 2 3ไป โอ้โห เอาแล้วมึงมีหมูแดงอะกูดูทรงแล้วงานนี้โชคยังนำอยู่ดูจากสายตาโชคยังนำอยู่ครับคุณผู้ชมครับเรียบร้อยครับยาวเลยครับอย่างนี้ยาวใหญ่ถ้าน้ำมันไม่หมดซะก่อนน้ำมันไม่หมดซะก่อนโชคยิงยาวแล้วหัวฟูออกไปเลยหัวเถิกหัวฟูออกไปแจ็คแม่งราคาคุยหรือเปล่า แจ็คได้แค่ราคาคุยระวังโดนช้อนแกงเว้ยโชคเว้ยโชคเว้ยระวังโดนช้อนแกงเว้ยโชคเว้ยยิงจี้จี้จี้เข้าไปจี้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 เข้าไปยืมพี่ป๊อกมาใช้แป๊บหนึ่งโชค โอ้ยเข้าเส้นชัยไอ้กระจอกแจ็ค